เครื่องจักรผ่านการออกแบบที่ทันสมัย โดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ทีมงานที่มีประสบการณ์และแนวคิดในการพัฒนาที่ทันสมัย เป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวของเรา คือการสร้างสรรค์และพัฒนาเทคโนโลยีให้ดีที่สุด เพื่อให้ลูกค้าของเราได้ผลผลิตที่ดีและคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น CEMENT TECH เป็นองค์กรที่แข็งแกร่ง ด้วยพนักงานมีความเป็นเจ้าของในองค์กร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งมีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมคอนกรีตมากกว่า สี่สิบ ปี ทำให้เป็นที่รู้จักและเชื่อถือของกว่าพันบริษัทมากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกว่าเป็นผู้ผลิตเครื่องผสมคอนกรีตแบบ Volumetric Mixer อันดับหนึ่งของโลก CEMENT TECH ผลิตเครื่องผสมคอนกรีตแบบเคลื่อนที่ได้และแบบติดตั้งถาวรณหน่วยผลิต ซึ่งแบบเคลื่อนที่ได้นั้นสามารถติดตั้งในรถบรรทุกหรือรถพ่วงทั้งมือสองและมือหนึ่ง เครื่องผสมคอนกรีตทุกแบบถูกผลิตด้วยเทคโนโลยีอันทันสมัยของ CEMENT TECH ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงแต่ง่ายต่อการใช้งานและการบำรุงรักษา ในขณะเดียวกันยังสามารถผลิตคอนกรีตตรงตามความต้องการของลูกค้าได้ทุกที่ทุกเวลา และที่สำคัญเทคโนโลยีของเครื่องผสมคอนกรีตนี้ สามารถควบคุมปริมาณการผลิตคอนกรีตตามที่ต้องการ โดยไม่มีคอนกรีตเหลือทิ้ง ช่วยให้ธุรกิจของคุณเป็นเรื่องง่าย และเพิ่มประสิทธิภาพในการทำกำไรได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องผสมคอนกรีตแบบวอลลูเมติกของ CEMENT TECH ถูกออกแบบให้สามารถบรรจุวัตถุดิบสำหรับใช้ในงานการผลิตคอนกรีตได้ทุกอย่างที่ต้องการ ทรายและหินจะถูกบรรจุแยกกันในแต่ละช่องอย่างเป็นสัดส่วน ปูนซีเมนต์จะถูกแยกเก็บไว้ในช่องบรรจุที่สามารถกันน้ำและความชื้นได้ต่างหาก ส่วนน้ำและน้ำยาผสมจะถูกแยกบรรจุในช่องที่ทำจากพอลิโพรไพลีน ในขั้นตอนการผลิตคอนกรีต ทรายและหินจะถูกโหลดผ่านสายพานจากช่องแยกวัตถุดิบไปยังเครื่องผสมคอนกรีต ปริมาณส่วนผสมของทรายและหินจะถูกกำหนดโดยเกจควบคุมปริมาตร ปริมาณปูนซีเมนต์ที่กำหนดไว้ในแต่ละสูตรจะถูกคำนวณและปล่อยออกมาอย่างถูกต้องแม่นยำในรางผสมคอนกรีต High Shear Mix Auger ของ CEMENT TECH แผงควบคุมการสั่งงานเครื่องจักรตั้งอยู่ใกล้กับรางผสมคอนกรีตเพื่อความสะดวกในการใช้งาน และสามารถมองเห็นขั้นตอนในการผสมคอนกรีตโดยตลอด ใบมีดกวนในรางผสมคอนกรีตสามารถหมุนได้ทั้งสองทิศทางทั้งไปและกลับ ทำจากไนฮาร์ดซึ่งทนทานต่อการสึกหรอ และยังสามารถเปลี่ยนได้ง่ายเมื่อครบอายุการใช้งาน ตัวรางผสมคอนกรีตสามารถใช้เป็นรางเทคอนกรีตได้ในขณะเดียวกัน โดยใช้ระบบไฮดรอลิกเป็นตัวบังคับในการเทคอนกรีต ทั้งยังสามารถปรับทิศทางได้ในมุมกว้าง ด้วยอุปกรณ์เสริมพิเศษ ทำให้หมุนเทคอนกรีตได้ สามร้อยหกสิบ องศา โดยผู้ใช้งานไม่ต้องเคลื่อนย้ายเครื่องจักร เครื่องผสมคอนกรีตของ CEMENT TECH สามารถผลิตคอนกรีตได้ทุกสูตร เช่น Slurry Flowable Fill Latex Grout Granite Shotcrete และคอนกรีตที่ใช้ในงานก่อสร้างทั่วไป รวมทั้งแบบ High Strength Concrete ด้วยอุปกรณ์เสริมพิเศษของ CEMENT TECH ทำให้สามารถผลิตคอนกรีตชนิดพิเศษได้หลากหลาย ตัวอย่างเช่น Fiber Feeder เป็นอุปกรณ์จ่ายและตัดแยกโพลีเอทิลีนไฟเบอร์เพื่อใช้ผลิตคอนกรีตเสริมเส้นใย Fiber Chopper เป็นอุปกรณ์เสริมสำหรับใส่ใยแก้ว เพื่อผลิตคอนกรีตเสริมใยแก้ว Color System เป็นอุปกรณ์สำหรับใส่สีผสมคอนกรีต ใส่ได้ทั้งชนิดผงและชนิดน้ำ Dry Cast Mix System เป็นระบบที่ช่วยผสมคอนกรีตที่มีความข้นเหลวต่ำหรือเป็นศูนย์ อีกทั้งสามารถเพิ่มถังเก็บปูนซีเมนต์ใบที่สองเพื่อใช้แยกเก็บปูนซีเมนต์หรือเถ้าลอยได้เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ CEMENT TECH ยังมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆอีก เช่น Accu Printer ที่ช่วยในการจัดเก็บข้อมูลต่างๆ เช่น รายละเอียดของลูกค้า สูตรผสมคอนกรีต และยังสามารถออกสลิปใบเสร็จตามจำนวนที่ผลิต รวมถึงรายละเอียดวัตถุดิบ หิน ทราย น้ำ ผงซีเมนต์ ที่ถูกใช้ไปในแต่ละครั้งการผลิต ด้วยความสะดวกในการทำงานและดูแลรักษาที่แสนง่าย คุณสามารถเพิ่มโอกาสในทางธุรกิจ โดยที่คุณสามารถควบคุมตารางการทำงาน ระยะเวลาในการจัดส่ง และคุณภาพของคอนกรีตที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น ระบบการผลิตของ CEMENT TECH ทำให้แทบไม่มีคอนกรีตเหลือทิ้งจากการใช้งาน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ง่ายต่อการดูแลรักษาและทำความสะอาด ผลกำไรสุดคุ้มจากการผลิตที่สามารถควบคุมได้ตามความต้องการ ผสมคอนกรีตและใช้งานได้ทุกที่ตามที่ต้องการ โดยไม่ต้องกังวลกับการสูญเสียกำลังอัดคอนกรีต อันเนื่องมาจากระยะเวลาในการขนส่ง ทั้งยังช่วยลดปริมาณน้ำส่วนเผื่อได้อีกด้วย สามารถปรับเปลี่ยนสูตรคอนกรีตทันทีได้โดยง่ายตามความต้องการ ผลิตคอนกรีตที่มีความข้นเหลวต่ำได้อย่างง่ายดาย ผลิตในปริมาณน้อยสำหรับลูกค้ารายย่อยได้ เหมาะสำหรับงานที่อยู่ในเมืองและห่างไกลออกไป ใช้เวลาน้อยในการเตรียมเครื่องก่อนผลิต เป็นเครื่องผสมคอนกรีตที่อเนกประสงค์และคล่องตัวที่สุด ที่ CEMENT TECH เรายังเป็นตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ผลิตคอนกรีตครบวงจร ทั้งไซโล ปูนซีเมนต์ รถเทรลเลอร์สำหรับประกอบเข้าเครื่อง Volumetric Mixer และรถโม่ผสมคอนกรีตเพื่อใช้ในงานรับเหมาขนาดเล็ก อย่างบ้านพักอาศัย หรือใช้ในหน่วยผลิตแบบดั้งเดิมเป็นต้น CEMENT TECH เรามีศูนย์บริการหลังการขายที่มีประสบการณ์ความชำนาญในด้านบริการ ปัจจุบันเราจัดส่งอะไหล่ผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วโลกทุกๆวัน ตัวแทนจำหน่ายทุกสาขาทั่วโลกของเรา พร้อมที่จะให้บริการคุณในทุกเรื่องตามความต้องการ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณสามารถเชื่อมั่นคุณภาพและบริการของ CEMENT TECH กองทัพสหรัฐวางใจเลือกใช้สินค้าและบริการของเรามาอย่างยาวนาน ด้วยคุณภาพของ CEMENT TECH เพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถตอบสนองตามมาตรฐานของกองทัพได้ คุณเองก็สามารถเข้าถึงเทคโนโลยีอันล้ำยุคนี้ได้เช่นกัน เพียงสอบถามรายละเอียดของสินค้าที่เหมาะกับธุรกิจของคุณผ่านตัวแทนสาขาของเรา CEMENT TECH คุณภาพที่ทุกคนต้องกล่าวถึง